การชูมือเป็นสัญลักษณ์เขาปีศาจหรือ Devil Horns คือสิ่งที่จีน ซิมมอนส์ นักร้องและมือเบสของวง Kiss วงร็อกรุ่นใหญ่ทำให้เห็นบ่อยจนกลายเป็นท่าประจำตัว แต่วันนี้ร็อกเกอร์วัย หกสิบเจ็ด ปี พยายามจะครอบครองสัญลักษณ์ดังกล่าวเป็นของส่วนตัว เมื่อเขายื่นจดลิขสิทธิ์ท่า Devil Horns กับทางสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐ โดยอ้างว่าเป็นคนที่ทำให้สัญลักษณ์ Devil Horns เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตกับวง Kiss เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
Ronnie James Dio reigns as one of the greatest metal gods in history.
ข่าวดังกล่าว ถูกต่อต้าน ในหมู่แฟนเพลงร็อกและเมทัลอย่าง
He holds another major, major distinction,
มากเพราะเป็นที่รู้กันว่าศิลปินที่ ทำให้สัญลักษณ์
originator of the metal devil horns.
Devil Horns โด่งดังในหมู่แฟนเพลงขาร็อก ก็คือ Ronnie James Dio นักร้องนำผู้ล่วงลับที่ใช้ท่า Devil Horns
Legend has it that Dio's grandma's behind the horns.
เมื่อครั้งทำ หน้าที่นักร้องนำคนใหม่ของวง Black Sabbath เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยก่อนหน้านั้น ออซ ซี่ ออสบอร์นนักร้องนำคน
Dio turned his grandma's superstition into metal's most enduring symbol.
ก่อนมักชูสองนิ้วทักทายแฟนเพลง เขาจึงคิดค้นท่าส่วนตัว โดยนำท่า Devil Horns ที่คุณย่าชาวอิตาเลียนของเขาใช้ปัดเป่าโชคร้ายตามความเชื่อ มาใช้เป็นท่าส่วนตัวบนเวที จน Devil Horns กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มแฟนเพลงหูเหล็กนับตั้งแต่นั้น
Yes, most metalogists have credited Dio with the discovery, but as with all world-altering inventions, there's some controversy.
ซึ่ง Devil Horns ของ Dio ยังแตกต่างจากท่าของ จีนซิมมอนส์ตรงที่ไม่กางนิ้ว โป้ง
Gene Simmons.
Oh, I don't know. Let me think. Um, well, he loved Indian food.
เวนดี้ ดี โอภรรยาม่าย
Yeah, which Glenn Hughes introduced him to,
ของรอนนี่ เจมส์ ดีโอออกมาวิจารณ์จีนซิมมอนส์
which probably nobody knows that.
ว่าการหวังหา
Glenn Hughes is a very good friend of ours, and uh, he introduced Ronnie to Indian food.
ประโยชน์จากสิ่งนี้ เป็นเรื่องน่า รังเกียจ Devil Horns เป็นสมบัติสาธารณะ ไม่ใช่ของที่ใครคนใดคนหนึ่งสามารถครอบครองเอาไว้คนเดียว อย่างไรก็ดีโอกาสในการจดลิขสิทธิ์ท่า Devil Horns ในสหรัฐอาจเป็นเรื่องยาก เพราะสัญลักษณ์ดังกล่าวกลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในชื่อ Irish Sign ภาษามือของสหรัฐที่ใช้ในการบอกรัก โดยเป็นท่าที่ใช้กันมานับร้อยปี และถูกใช้อย่างแพร่หลายไปทั่วโลก